แป๊บนึง
เอ้ยสงสารสามี <laughs> เพื่อเมียนะคะ ดู <laughs> นี่ สั่น
ยังไง
เมียนอนไม่ได้นะคะภรรยานอนไม่ได้เด้อนะ ท้องเริ่มใหญ่แล้วนะคะเพราะว่า
แต่
ลุกไม่ได้ค่ะลุกยากเขาก็เลย
ว่า
<laughs> เอาที่ไปเสริมที่นอนให้นอนนะคะ
อุ้ยขอสามชาติอีก
เอาที่เสริมที่นอน
แม่เมื่อกี้มีเด็กขอสัญชาติกับแม่
เนาะ ไปให้แม่ควานนอนนะคะ <laughs> น่าสงสารนะคะลงทุนมากนะคะพ่วงรถเข็นนะคะ
แม่ควานน้อยอยากนอนอ่ะ
แม่ควานน้อยยังนอนเหรอคะ
ค่ะ
ดู เอาไปตอกเป็นที่นอนให้แม่ควานนะคะเพราะว่าแม่ควานท้องแก่ขึ้นเรื่อยๆเนาะเราลุกยากนะคะลุกยาก นอนในพื้นไม่ได้นะคะเวลาลุกมันต้องหาที่พยุงนะคะ ต้องหาที่พยุงเนาะ ก็เลย ลุกไม่ได้นะคะ ลุกได้นะคะแต่มันลุกยากมันต้องหาที่ค้ำลุกนะคะเวลาลุก เนาะลงทุนมากสามีนะคะ แดดจ้า เอาโครงที่นอนไปนะคะแล้วก็ไปต่อไปเสริมเอานะคะไปเสริมไปตอกใหม่เนาะ
พี่พิมเรียกแม่หน่อย
นะคะ โครงที่นอน <laughs> ระยะทาง7 กิโลนะคะ ไปถึงบ้าน ขอบคุณนะคะที่เข้ามากด ไลค์กดแชร์ให้กดเป็นกำลังใจให้นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเนาะ นะคะท้องแก่ขึ้นทุกวันนะคะลุกก็ลุกยากนะคะนอนก็นอนไม่หลับหลายคืนแล้วนะคะพอดีนะคะ ก็เลยไปเลาะเอาที่นอนเก่าที่มันมีโครงอยู่แล้วเนาะจะเอาไปตอกใหม่นะคะ
ผู้ชายกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้กับผู้ชายคนนี้เขาแต่งอะไรกัน
ไปตอกใหม่ทำเป็นที่นอนให้แม่ควานนอนนะคะ <laughs> แม่ควานขับรถตามนะคะค่ะสวัสดีค่ะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ
แต่ผู้ชายคน ผมสีดำเป็นผู้หญิงสวมเสื้อ
สวัสดีค่ะ